รปภ.ออกตรวจครับผม ออกตรวจบริเวณ มาเจอของดีครับพี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ว้าย มดแดงเด้อครับ เห็นบ่ เห็นบ่ รังมดแดงอย่างเบิ่มเริ่มเลย เห็นครับบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่สองรังแล้วครับผม นี่สามรังแล้วพี่น้อง สี่รัง ห้ารัง หกรังเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิมาแหย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ ได้กับข้าวมากินเที่ยงมื้ออื่นแล้วครับนี่ โอ้ ตามวิถีออกตรวจ ถ้าพ้อของกินก็สิหาเอาไปเตรียมไว้เฮ็ดกินนะครับเด้อ นี่ล่ะวิถีรปภ. มาพ้อของดีอีกแล้วครับ มาพ้อของดีอีกแล้ว โอเค โอเค นี่ เวลาแหย่เด้อพี่น้อง สิแหย่ข้างล่างนี่ แหย่ข้างล่างเบ้ย นี่เขาหวงไข่นี่ เห็นบ่ มดแดงหวงไข่นี่ เข้าใกล้บ่ได้เลยนี่ เห็นบ่ เตรียมสู้เตรียมพร้อมอย่างเดียวเลย โอเคครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาแหย่ไข่มดแดงให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ